ครับ สวัสดีครับ ORP 3 นะครับ วันนี้มาเปรียบเทียบ S22 Ultra นะครับ และ S23 Ultra นะครับ มาเปรียบเทียบกันนะครับ ว่าจะแตกต่างกันมากน้อยเพียงใดมาฟังกันครับ ครับ ขอเริ่มจากหน้าจอนะครับ หน้าจอเท่ากันอยู่ที่ 6.8 นิ้ว refresh rate 120 Hz จอเป็นแบบ Dynamic AMOLED 2x 24 บิต 16 ล้านสีนะครับ ก็เป็นจอที่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าจอตัวเก่าดีอยู่แล้วนะครับ ก็เลยเอามาใส่ตัวใหม่นะครับ ในส่วนของชิปนะครับ S22 Ultra ใช้ Snapdragon 8 Gen 1 Octa Core 3.0 นะครับ ในส่วนของ S23 Ultra ใช้ Snapdragon 8 Gen 2 Octa Core 3.2 นะครับ GPU นะครับใช้ Adreno 730 ตัวใหม่ใช้ Adreno 740 นะครับ ก็แรงกว่ากันเยอะเลยนะครับ ในส่วนของแรมนะครับ เท่ากันนะครับ8 จิกและ 12 จิก รอมตัวเก่านะครับ 128 จิก 256 และ 512 จิก เป็นแบบ UFS 3.1 นะครับ ตัวใหม่นะครับ เริ่มต้นอยู่ที่ 256 512 1 เทราไบต์ เป็นแบบ UFS 4.0 นะครับ ครับในส่วนของกล้องนะครับ ตัวเก่านะครับใช้กล้องหน้า 40 ล้านพิกเซลนะครับ ตัวใหม่ 12 ล้านพิกเซล เป็นแบบ Dual Pixel ในส่วนของกล้องหลังครับ แตกต่างกันในส่วนของกล้องหลักนะครับ ตัวเก่าใช้ 108 ล้านพิกเซล ตัวใหม่ใช้ 200 ล้านพิกเซล เขาบอกว่าถ่ายรูปชัดมากละเอียดมากนะครับ ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับ อยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์ชาร์จไว้อยู่ที่ 45 วัตต์เท่ากันนะครับ ราคาเริ่มต้นนะครับ ตัวเก่า 8 จิก หน่วยความจำ 128 จิก ราคาอยู่ที่ 39,900 บาท ตัวใหม่แรม 8 จิก หน่วยความจำเริ่มต้นอยู่ที่ 256 จิก ราคาอยู่ที่ 43,900 บาทครับ ก็แตกต่างกันในส่วนของชิปนะครับ แล้วก็โครงสร้างเล็กน้อยนะฮะ แล้วก็ในส่วนของกล้องนะครับ ที่เขาเน้นมากเลยนะครับ สามารถถ่ายกล้องหน้ากล้องหลังได้ชัดเจน ซูมได้ละเอียดยิ่งขึ้นนะครับ ภาพสวยงามทีเดียวเลยนะครับ ก็ใครที่ชอบถ่ายรูปนะครับ แล้วก็ชอบความแรงของเครื่องนะครับ ก็แนะนำนะครับในส่วนของตัวใหม่นะครับ หรือยังไม่ได้ซื้อก็ตัวใหม่เลยนะครับ แต่ถ้าใครที่ใช้ S22 Ultra แล้วถ้าไม่ได้เน้นรูปอะไรมากมายก็ใช้ตัวเก่านะครับ อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ ครับ คลิปนี้หวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย สวัสดีครับ
สำหรับผู้ที่สนใจกาแฟกุหลาบนางฟ้า กาแฟเพื่อสุขภาพนะคะ โดยเราจะแปะลิงก์การสั่งซื้อไว้ให้ข้างล่างค่ะ จากปกติราคา 250 บาท เราลดให้ทันที 50 บาท เหลือกล่องละ 200 บาท ส่งฟรีค่ะ
แชมพูศิริราช แชมพูสูตรพิเศษอ่อนโยนต่อหนังศีรษะ ปราศจากซิลิโคน ช่วยบำรุงเส้นผมและหนังศีรษะให้ชุ่มชื้น เมื่อใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่อง ศิริราช Soft Care Plus มีส่วนผสมของวิตามินอ e ีและโจโจบาออยล์ช่วยบำรุงผิวกาย ให้ความชุ่มชื้น ช่วยฟื้นบำรุงผิวจากความแห้งกร้าน เผยผิวเปล่งปลั่งและเรียบเนียน สามารถสั่งซื้อได้ทาง Shopee Medical CPT หรือกดลิงก์ด้านล่างคลิปได้เลยค่ะ
อยากแต่งต้องได้แต่งนะคะทุกคน บริการเช่าสินสอดพิสูจน์แล้วผู้ใช้บริการมากกว่า 200 ราย รีวิวเพียบเชื่อถือได้ไม่เทงานแน่นอนค่ะ ความลับลูกค้าคือความลับของเราเหมือนกันเนาะ จะเช่าสินสอดเท่าไหร่ว่ามาเลยจ้า